อริยธัมมวิปากกถา ว่าด้วยวิบากแห่งอริยธรรม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สกาวาทีถามว่า วิบากแห่งอริยธรรมไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สามัญญะมีผลมาก พรหมัญญะมีผลมากมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าสามัญญะมีผลมาก พรหมัญญะมีผลมาก ก็ต้องไม่กล่าวว่า วิบากแห่งอริยธรรมไม่มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ สกาวาทีถามว่า วิบากแห่งอริยธรรมไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โสดาปัตติผลมีอยู่มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าโสดาปัตติผลมีอยู่ ก็ต้องไม่กล่าวว่า วิบากแห่งอริยธรรมไม่มี สกาวาทีถามว่า สกทาคามิผลละถึง อนาคามิผล ละถึง อรหัตผลมีอยู่ มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า อรหัตผลมีอยู่ ก็ต้องไม่กล่าวว่า วิบากแห่งอริยธรรมไม่มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า โสดาปัตติผลไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ผลแห่งทานไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า โสดาปัตติผลไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าผลแห่งศีล ละถึง ผลแห่งภาวนาไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สกทาคามิผล ละถึง อนาคามิผล ละถึง อรหัตผล ไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ผลแห่งทานไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า อรหัตผลไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ผลแห่งศีล ละถึง ผลแห่งภาวนา ไม่เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น